โอ้ยมาอันใหญ่ใส่เป็นไร
สบายดีพี่น้องก็ทุกผู้ทุกคนรอบบ่ายๆเนาะ สิมากินตำสายบัวอีกจ้า
ไปบัวพวก
เอ้ยไหลบัวขอโทษขอโทษ ไหลบัวจ้า
เอาเลย
อันนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้กิน นั่งคือบ่มีชีวิตชีวานี่เนาะสู้เห็นว่าก็ได้
ก็นั่งนั่นนี่แต่ว่าสบายดีพี่น้อง
อืมนั่นเอง
ป้องฝ่าย
อันนี้ก็คือเอื้อยข้าพเจ้าเอง เอื้อยจันทาบัวพาวงศ์ เพิ่นย้านติดโควิดเพิ่นเลยปิดปากอยู่หั่นนะเพิ่นสิตายก่อนหมู่อยู่ดอกพี่น้อง
โอ้ยร้อยยี่เด้อจ้า
เพิ่นสิตายก่อนหมู่อยู่ดอกพี่น้อง
อายุร้อยยี่เด้อร้านเราจังหวัด
ใส่หลายแซ่บหลายว่าบ่ทันไปนัวซั่นพี่น้องเอ้ย อันนี้สาวบุรีรัมย์ตำไหลบัว เบิ่งเอาเด้อคุณแม่เอ้ยอยู่บุรีรัมย์เด้อคันเห็นลูกนุ่นตำแล้วก็พากมาให้ลูกล่ำกินน้ำแน่
มาเด้ อ
<laughs> ลูกติดใจแล้ว หยวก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  หน้าตามันเป็นจังได
แซ่บบ่แซ่บชิมก่อน
แซ่บบ่นุ่น น้ำลายข่อยเหี้ยน้ำเด้
บาทไปก่อน
อืม วางมีดบาดเนี่ย บ่แม่นเป็งนัวเด้อจ้าน้ำตาลจ้ะ
มันบ่เคลื่อนเขาออกมาจากบ้านเนาะมันยังกินกิน
อืม อันนี้ซื้อเอาจ้ะมันบ่ได้เอามาสดๆเลย จักเขาเอามาจากมื้อแล้วเนาะ บ่ได้เฮยกระโตกคือเทิงเฮ้ย
นี่มีก่อน
จิ้มรส
อืม
อืม เว้ยพี่น้องวันนั้นลายแตกนำเด้ เอามาเขี่ยเหลืองลงบ่บัดนี้
อืมหน้าตา เอาแบบเสียใจเออ
ในเวลานี้เฮาก็จะมานั่งรอ กินกัน มานั่งรอกิน มื้อนี้แม่เจเจบ่เฮ็ดนั่งขากิน สิเสียงดังแน่เด้อพี่น้องมันรอบบ่ายแล้ว เสียงเขาเจ้าสิเฮ็ดงาน
เป็นเละ
เละๆก็บ่ใส่แม่อ้วน
แต่เรา
อืออยากเลยทำลายพี่อ่ะ เอาบวกมานำเด้อ
ว้า
ข้างมันแหละ แล้วจะเมียนเอง มาสวบก่อน
มีผักกับ
บ่มี บ่มีผักกับ นั่งเลยบ่ได้เนมยังไงเนมเบิ่งกระต่ำมันนะบ่ได้ <laughs>
ไม่นี่
บริจาคได้
บ้านเลยบ้านเลย จอยมาเถิด
มีกุ้ง
จอยมามามา
มามาเดี๋ยว
มาพี่น้องมา ขามหลังเขาหน่อยขามหลัง มีผักกระแยงแห้งเลยเนาะ
แย่งไม่ใช่
จักแล้วเนาะมาเด้อมาเด้อเด้อ
มันเป็นอะไร
มันบ่เป็นสดเนาะเว้ย
มันเป็นของสด ไอ้หนูแก่เนาะเอ้ยมันบ่คือสด มันยังเป็นกินเลย
มันกินอัดถุงบ่
บ่คือสด
เด้อจ้ะ
เพราะว่าเราทำมันแบบเรา
เฮ็ด
เฮ็ดกระดกมันนี่เนาะ เฮ็ด
แบบนี้
แล้วมันมีผักกับมันเลย
เออเฮ็ดได้เอาใส่เนี่ยเราใส่
เห็นมาหน่อย
เฮ็ดก็มันหน่อย
ตาหน่อยตาใหญ่เลย
แต่มือว่านเทลูกแล้วเทลูกอีกนี่ ให้เอา
อืม แซ่บอะไรวะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
กันขนม
ฮะ
เขาเขานะ
แล้วแต่มันจะแก่จังหน่อย เป็นกระบองหูจักว่าจะได้แก่จะได้อ่อนเนาะ มันเองที่บ่ฮักของมาเลือกเอา เราผู้ต่ำบ่บ่เพชรพี่น้องเอ้ยข่อยว่าเพชรอยู่
ที่มันจะตลาด
พวกเขาอะ
เดี๋ยวฮะ นี่เรา
จะไม่กิน กำลังกัด
พักกันกินได้หมด
เออแม่น
เนาะน้อย หอดปลากระเฉด
นะ มันอึดไม่อ้วน
แม่ไปเยี่ยมเจ้า
ตำไรบัวกันแซ่บไปเนาะ
เรา นี่เรา เขาไปเก็บเป็นเจ้า
ไม่หวานหน่อยแซ่บเนาะ อุ้ยอุ้ยน้ำถูก
แค่ อ๋อ
ไปเลยค่ะ แซ่บแซ่บเลยขึ้นบ่มี แซ่บอยู่ไหนอ้วน
อยากให้
เนาะหน่อย สมพอดีไหม เขาเจ้ายากไปเลยเขาเจ้าพี่พี่เนาะ
ต้องแกงมาก
ตำไรบัวปะ
เอาแม่ ตำอย่างนี้
ตำไรบัว
ตำสายบัว
บ่อไรบัว
ไหล
ไหลบัว
จ้า
ไหลของเขา
ไม่ได้ไหลบัว จากต้นบัวนะบอก
ทั้งทั้งจังหวะ มันมันยอดอ่อนมันนั้นยอดใบกำลังขึ้นขึ้นนะนะ
ของบัวบอก
ท้องบัว
ต้นบัว
มันก็ขึ้นดินน่ะ
เราคือเมื่อกี้พวกเขา ก็เป็น ลองตะวันเล่าอย่างจาก
ตะวันมา แล้วไปนะ
บาทที่สี่บาท
ลองตะวันบ่หนาวบอก เขาบ่ฮ้อนบอก
ยังอีก เอาใส่ไข่มุกมันกับ ยี่สิบสี่บาทเราหายยี่ห้อ
เออเดี๋ยว
เริ่มสีใสละ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ได้
เหลือสองคนพี่น้อง แล้วขอก็อนนท์ไปอันนั่งดีเนี่ยนะ สามเถื่อสิกเลยพี่น้องเลย
สามเลยเนี่ย
เนี่ยเอาที่มันมัน เนาะมึงว่าบ่ มันคือไก่แท้ ขอโทษขออภัย
เก็บน้ำหลัง
แบบแบบว่ามันไล่น้ำกันนะเฮ้ย นี่จ้านี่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 แซ่บจ้าแซ่บเก็บใบเลยลูกพี่เล็บ
ครับ
มันกำลังปรุงจะเขาเด็ดให้ไง
เออผมเก็บมาแกงเฮ็ด
โอ้สะพอเป็นอย่างเห็น สะพอจะจะเห็นอัน ว่ามีใบมะขามอ่อนหั่น
แม่ซื้อผักซิ่วได้ก็เก็บไปบักขามมาใส่ครับ
เผ็ดพี่น้อง เผ็ดผักแซ่บ ไม่ได้
ค่ะ
แล้วทำไม จากเต็มถ้วย มาวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาเฮ็ดงานอีกแล้วพี่น้อง หัวหน้าก็ย่างมาเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก <laughs> ผู้จัดการอีหลีได้นี่ผู้จัดการโรงงานอีหลีย่างมาเมื่อกี้เนี่ย จะแล้วหอกใจดีเพิ่นใจดี เพิ่นใจดีจ้ะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ผู้ใดสั่งน้ำ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่าวเจได้เด้อจ้าเด้อบ่าวเจช่องน้อยๆ ฝากขอบคุณขอบคุณผู้เขารับชม หรือผู้กดไลค์กดแชร์ผู้ติดตามไม่ติดตามเก่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ น้องเจเจก็ช่วงนี้ก็ดำให้ดำหน้าเพิ่นบอกคอย ได้ เอาคลิปลงเด้อหังก็เอาลงมื้อนี้หังก็ได้ลงมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นยากดำให้ดำหน้าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้คนงานกินเพิ่นก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยอย่าเผาว่าเพิ่นเด้อเพิ่นหังก็ได้เอาลงมื้อนี้แต่สามมื้อผ่านมาแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน